บางคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยจะต้องเจอคำว่าแบบไล่สเกลสิฝึกไล่สเกลสิ
อืม ผมจะถามว่าไล่ไปทำไมไล่ไปเพื่ออะไรไล่แล้วได้อะไรทำไมแบบมันไม่สนุกเลยหรือเงี้ยถ้าเรารู้สเกลเนี่ยเราสามารถ improvise ได้ง่ายขึ้น
Music Arms.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอดิบครับ
กายครับ
ครับวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่กายนะครับและทุกคนนะครับกำลังอยู่ในช่วง Music Trick นั่นเองครับผม วันนี้พี่กายมีหัวข้อที่แบบเป็นสิ่งดีๆที่อยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือ ห้า ข้อดีนะครับเมื่อมือเบสฝึกไล่สเกล
ใช่
ทำไมถึงต้องเป็นหัวข้อนี้ครับพี่กาย
เป็นเพราะว่าผมเนี่ยไลฟ์สดใน TikTok ครับแบบไลฟ์สอนคนหรือเงี้ยแบบผมจะถามว่าไล่ไปทำไมไล่ไปเพื่ออะไรไล่แล้วได้อะไรทำไมแบบมันไม่สนุกเลยหรือเงี้ยผมก็จะอธิบายในตอนนั้นมันก็มันก็ยาวอยู่ก็เลยแบบเอามาอธิบายที่นี่ทีเดียวดีกว่าทีเดียว
ทีเดียว ทีเดียวนะพี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่แบบบางคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยจะต้องเจอคำว่าแบบไล่สเกลสิฝึกไล่สเกลสิ
อืม ไล่สเกลสิ
แล้วพอนั่งไล่แล้วแบบอะไรเนี่ยแล้วไล่ไปทำไมโดเรมีฟาซอน
เออ มันมันน่าเบื่อขนาดตอนที่ผมฝึกใหม่ๆแบบเบื่อจังเลยยังรู้สึกเลยแต่ตามจริงมันมีประโยชน์มาก
เดี๋ยวเรามาฟังครับห้าข้อดีเมื่อมือเบสฝึกไล่สเกลจะมีอะไรบ้างครับไปชมพร้อมกันเลยครับ
ๆครับ
อ่ะพี่ไก่ข้อแรกครับพี่ข้อดีเป็นยังไงครับ
ข้อแรกนะครับจะบอกเลยว่าแกะเพลงง่ายขึ้นเพราะว่าเพลงบางเพลงเนี่ยเราเห็นลูกเล่นนะของเบสมีแบบ เราก็ไม่รู้เอ้ยทำไมเขาเล่นตัวไหนบ้างตัวไหนบ้างทั้งที่มันอยู่ในสเกลเลยที่เราไล่ฝึกไล่แต่ถ้าเรารู้สเกลเนี่ย C major มันอยู่ใน C major เลย พอเรามางมแล้วเราเราลองดูว่าเอ้ยเห็นเราเห็นคอร์ดแล้วมันคอร์ด C เราลองมาลองงม มันทำให้เราแกะลูกเล่นง่ายขึ้นแล้วก็บางทีเราเจอแบบว่าพวก
เหมือน
minor คอร์ด minor เราก็แบบลูกเล่น minor แบบ เราก็ฝึก scale minor ไปด้วย ทำให้เราเนี่ยแกะลูกเล่นง่ายขึ้นแกะเพลงที่เขาเล่นง่ายขึ้น
ผมว่าเดี๋ยวให้พี่ไก่ยกตัวอย่างสักนิดนึงดีกว่าพี่
อืมไอเบสฮิตเลยเพลงนี้เลยครับเพลง เพลงนี้อาจจะแบบเฮ้ยคนเราบางทีเราเราเล่นเราไม่รู้ว่าสเกลอะไรแต่ถ้าเรามาลองแตกสเกลดูเนี่ยเห็นไหมคอร์ดแรกมันจะเป็น E minor ทำให้เราแบบว่าไอ้ที่เราเล่นเนี่ยมันคือ E minor เรารู้ว่าเออเนี่ยเขาเล่น E minor นะเขาใช้เทคนิคนี้นะแล้วทำให้เราแบบวิเคราะห์ได้ด้วยว่าเขาใช้อะไร
ทำให้แบบเวลาเราแกะโน้ตเนี่ยมันง่ายขึ้นถ้าแบบมือเบสที่แบบว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแกะโน้ตอะไรมากมายเอาแค่เรื่องคอร์ดอะไรเงี้ยสเกลก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมพี่
อืม ใช่สเกลช่วยได้
ถ้าแบบเรารู้แล้วอะอย่างเพื่อนบอกเอ้ยเพลงนี้คีย์ C
อืม
เราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยสเกล C major เนี่ยมันจะมีตัวไหนบ้าง
อ่า
และคอร์ดมันก็คงจะไม่
ไม่กระจายไปกว่านี้แล้วอาจจะเว้นจะเป็นแนวอื่นนะถ้าเป็นแนวแบบว่า
อ่า
advanced advanced ก็มันจะอันนี้หน่อยแต่ถ้าเพลงป๊อปทั่วไปเนี่ย มันก็อยู่ใน C major แหละมีในเจ็ดคอร์ดแล้วกันพูดอย่างงี้
อ่าครับผมก็คือจะเป็นข้อดีที่ช่วยในเรื่องของการแกะโน้ตและก็ในเรื่องของการแกะคอร์ดเพลงด้วยเดี๋ยวเราไปต่อข้อสองกันเลยดีกว่าครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ ข้อสองเนี่ยทำให้เรามั่วแล้วไม่ออกนอก
มั่วไม่เพี้ยนใช่ไหม
มั่วไม่เพี้ยนอ่ะ
เป็นยังไงพี่
เวลามือเบสเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าท่อน fill in ท่อน fill in เนี่ยทำให้เราแบบหล่อเท่แต่บางทีแบบถ้าเราไม่รู้สเกลเนี่ยหรือเรากำลังแบบว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราอ่ะยังอยู่ในแบบว่าเส้นทางไม่ไม่เพี้ยนนั่นแหละอ่าประมาณนี้ไม่เพี้ยน
อืม เหมือนเรามีลู่ทางของเราที่เราพอจะไปได้อยู่
ใช่ใช่ ถ้าเราสเกลไม่แม่นเนี่ยเราจะกลายเป็นแบบเพี้ยน
no map <laughs> no mapping นะฮะ
<laughs> อ่า no mapping
อ่ะเดี๋ยวผมว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ให้พี่กายยกตัวอย่างดีกว่าเอายกตัวอย่างเป็นเพลงคีย์ C แล้วกันพี่
คีย์ C นะ คีย์ C ก็จะมีสี่คอร์ดนะครับ C แล้วก็ A minor แล้วก็ D minor แล้วก็ G แล้วเราก็เล่นลูกเล่นหรือ fill in ไปนะคือในสเกล C เลย
Fill in คืออะไรพี่เผื่อบางคนยังไม่รู้
fill in fill in ก็แบบท่อนที่มันแบบว่าเป็นเป็นห้องสุดท้ายอ่ะก็ไม่ใช่ห้อง
ท่อนส่งไหมพี่ท่อนส่งอ่า
ท่อนส่งส่งไปท่อนหนึ่งเท่ๆอ่ะเบสก็จะมีแบบลูกเล่นแบบว่าโชว์คล้ายๆกับการส่งกลองนั่นแหละประมาณนั้น
อ่า ก็เป็นสี่คอร์ดนี้นะพี่เป็น C A minor D minor และก็
ใช่ครับ A minor
G
G ครับท่อน G เนี่ยท่อนส่งเนี่ยผมจะเล่นอยู่ใน C major เลยเป็น อ่าประมาณนี้ประมาณนี้หรือจะเล่น เนี่ยอยู่หมดเลย
แล้วก็ที่พี่กายนะครับบอกว่ามันคือการมั่วที่มันไม่เพี้ยนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเวลาห้องส่งแล้วเราเราจำลูกตามเพลงไม่ได้หรือว่าเราเบื่อเบื่อแล้วอะไรเนี่ยอยากเล่นใหม่ๆบ้างเราก็สามารถเล่นที่มันอยู่ในสเกลได้
อ่า น่าจำ อืม ใช่เล่นเป็นตัวเองอ่ะเล่นแบบ อ่าให้มันแบบ feel feel หน่อยอ่า
ประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อดีที่สองครับ
ดีสอง
เดี๋ยวไปฟังข้อดีที่สามกันดีกว่าครับ
ข้อดีที่สามนะครับฝึกทีเดียวเนี่ยเล่นได้ทั้งคอเลย
ฝึกทีเดียวเลยเหรอพี่
ฝึกแบบสเกลเดียวเนี่ยเล่นได้ทั้งคอเลยเพราะว่ามันเป็นแบบฟอร์มเดิมแค่เปลี่ยนตัวเริ่มสมมติ C เราได้ C ละหลายคนคงงว่าเอ้ยแล้วผมจะไล่ D ไล่ไงล่ะเราก็มาเริ่มที่ D ครับแต่แบบฟอร์มเดิม
ก็คือเหมือนเราฝึกทีเดียวแล้วเราสามารถเล่นได้ครบทุกคีย์เลย
อืมฝึกแค่ C เล่นได้อีกสิบเอ็ดคีย์ที่เหลือ sharp อะไรนี่ได้หมดเลย
ใช่ครับผมมันเป็นข้อดีของเครื่องสายด้วยตรงนี้เราก็ใช้ข้อดีของเราให้เคุ้มค่าที่สุด
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ถ้าเป็นเปียโนนี่แบบยากมากเปียโนนี่จะปวดหัวเลย
ต้องจำใหม่เนอะ
ต้องจำใหม่ต้องจำใหม่ทางนิ้วใหม่อ่าแต่เครื่องสายนี่คือแบบ easy เลย easy
ก็เป็นข้อดีที่สามครับผม
ครับ
ต่อกันเลยดีกว่าพี่ ข้อดีที่สี่ครับ
ข้อดีสี่เป็นพื้นฐานที่ดีฮะทำให้เราสามารถฝึกฝนเรื่องอื่นต่อได้ง่ายขึ้น
ก็คือเป็นพื้นฐานในการพัฒนา skill เบสของเรา
ใช่
ยังไงพี่ตรงนี้
อย่างถ้าเราไล่สเกลไปแล้วยังไงเราก็ต้องไล่ arpeggio เป็น
อ่า
อ่า แถมมันน้อยลงด้วยแต่เราก็แบบได้ฟอร์มแล้วแล้วก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์มือซ้ายมือขวาด้วยทำให้เราแบบ ฝึกการแบบว่าใช้มือซ้ายมือขวาให้สัมพันธ์กันด้วยอ่า
อืมคือเหมือนว่าทุกๆอย่างอ่ะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากอะมันมีพื้นฐานมาจากสเกลหมดเลย
อืม ใช่ใช่ถ้าเราแบบได้สเกลไปแล้วเราไปฟังเพลงต่างๆเนี้ย เราจะแบบแตกฉานเลยเคยได้ยินว่ะเคยที่ที่เราซ้อมว่ะประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ครับผมก็ประมาณว่าถ้าเราอยากแบบเล่นเบสได้ดีขึ้นหรือว่ามี skill ในการเล่นที่มันเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเริ่มจากการไล่สเกลเราก็จะไปในเรื่องอื่นต่อได้เรื่องที่ยากๆที่เราคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวอะไรอย่างเงี้ย
ง่าย ใช่
เราจะทำให้แบบเออมันดูง่ายขึ้นประมาณนี้ครับ
ฝึก ฝึกเถอะครับ
โอเคครับสำหรับข้อที่สี่นะครับผมไปข้อที่ห้าเลยครับข้อสุดท้ายครับพี่
<laughs> ข้อดีที่ห้าคือ improvisation และก็สร้างลายเบสเองได้ครับ
แต่งลายเบสของเราเอง
แต่งแรงเบสเองได้ก็ง่ายๆเลยครับถ้าเรารู้สเกลเนี่ยเราสามารถ improvise ได้ง่ายขึ้นเพราะว่า เราแตกฉานละ แล้วเราก็ต้องไปฝึกเรื่องสำเนียงเอาอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่แบบเราต้องไปฝึกเอง
อ่า
สมมุติว่าเราเล่นเพลงคีย์ C เนี่ยเราอยาก improvise แล้วมือเขาให้มือเบสมา improvise แล้ว เราก็ไล่ไปเลยครับ เล่นอยู่ในนี้แหละมันไม่หลุดไปแน่นอนแต่การ improvise เนี่ยมันต้องสร้างเรื่องความเขาเรียกอะไรครับสำเนียง
เหมือนเป็นภาษาใช่ไหมพี่
ภาษาภาษามากกว่า
สำเนียงเป็นภาษาที่แบบเราชอบ
อ่า
เราก็ต้องเกิดจากการที่เราแบบไปหาฟังมาอะไรอย่างนี้
ใช่ฟังมาเยอะผมจะอธิบายง่ายว่าเหมือนเราแบบพูดคำว่าสวัสดีอ่ะสวัสดีนี่มันได้แบบหลายอย่างมากเลยสมมติเราสวัสดีเพื่อนเฮ้ยสวัสดีสวัสดีครูสวัสดีครับคุณครูสวัสดีผู้ใหญ่สวัสดีครับอะไรเงี้ยสวัสดียังเป็นทางการสวัสดีครับ
อ
มันเหมือนแบืบ
ม
เราเล่นโน้ตเลยเราจะ improvise ไงนะมันกลายเป็นภาษาแล้วเราเล่นไล่แค่ C major เนี่ย แต่ผมจะไล่แบบดูแบบฟังๆหน่อย เนี่ยแค่นี้ก็เป็น improvise แล้วจริงๆแต่เราก็ไม่ได้เล่นแบบไล่อย่างนี้หรอกไม่งั้นมันจะกลายเป็นไล่สเกลไปหน่อยอ่า
อืมก็ถ้าเปรียบง่ายๆผมรู้สึกเหมือนกับว่าสเกลเนี่ยเป็นตัวช่วยให้เราแบบมีคำพูดที่เราจะไปพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่
ก็คืออาจจะเปรียบเสมือนกับสไตล์ของดนตรีที่เราต้องการจะ
ใช่ใช่
present
ใช่
ประมาณนี้นะพี่
ใช่ครับ
อ่ะก็เมื่อกี้เป็นในส่วนของการ improvise และถ้าที่พี่กายพูดไปนะครับมีการแต่งลายเบสเองด้วยนี่คือยังไงพี่
ใช่สมมุติเราอยากเริ่มแบบว่าอยากเขียนเพลงแล้วหรือเพื่อนทำเพลงแล้วว่าเอ้ยช่วยแบบเขียนเบสให้หน่อยอัดเบสให้หน่อยเราก็รู้สเกลแล้วเราก็มาเลยครับอ่าเพลงนี้คีย์
ครับ
C สมมุติว่าเป็น C A minor D minor G แบบข้างต้นไว้ครับ เพื่อนก็อาจจะเขียนกลองมันแบบว่าดิสโก้หน่อย เราก็มาดูว่าเออมันใส่อะไรได้มั่งนะ มานั่งคิดเออมันก็อยู่ในสเกลนะเราก็มาแล้ว ที่เล่นมานี่มันอยู่ใน C
C
C หมดเลย
C major scale
ถ้าเราแม่นเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น หรือว่าเก่งขึ้นนั่นแหละ
ประมาณนี้ครับผมสำหรับการใช้สเกลเป็นตัวช่วยในการ
<laughs> อืม
improvise และการสร้างลายเบสของตัวเอง
ใช่ครับ
การแต่งลายเบสนั่นเอง โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะแบบพอเห็นภาพว่าถ้าเราฝึกสเกลไปแล้วแบบปลายทางมันจะเป็นประมาณไหนนะพี่โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กายมากๆนะครับผมที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้พี่กายมาสอนอะไรอีกนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับดนตรีเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก่อนจากกันเดี๋ยวให้พี่กายฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
อืม ใช่ ครับ ฝากผลงาน
<laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามแบบชอบลีลาการเล่นเบสของพี่กายมากต้องไปติดตามที่ไหนพี่
อ่า ใน TikTok เลยกายเบซิสนะ
อ่า
นี่ตรงนี้เลยนี่
ก็มีคอนเทนต์
เอ้ยขึ้นอ่า
ความรู้ต่างๆ
ใช่ครับ
แนะนำเพื่อนๆเช่นกันแล้วก็วันนี้พี่กายอยู่กับ Gusta นะครับผมเป็นรุ่นอะไรพี่ตัวนี้
จี พี เจ ศูนย์สาม
เป็นไงพี่
เสียงดีมาก
<laughs>
นี่มาอัดรีวิวแล้วต้องเอากลับบ้านหนึ่งตัวครับ
เป็นรุ่นที่มีมาแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาต้อนรับปี สองพัน
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ ครับผมโอเคครับผมก็สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Music Arm เอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวต่างๆรวมถึงคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับนี่ผมกับพี่กายก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.